ทีม 9 โปรเจกต์ 4 ดิสนีย์ ความเป็นมาขององค์กรดิสนีย์ ดิสนีย์ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ค.ศ. 1923 โดยวอลต์และรอย โอ ดิสนีย์ ในชื่อดิสนีย์ บราเธอร์ การ์ตูนสตูดิโอ บริษัทยังดำเนินการใต้ภายชื่อ เดอะวอลต์ดิสนีย์สตูดิโอ และวอลต์ดิสนีย์โปรดักชั่น ก่อนจะเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการเป็นบริษัทเดอะวอลต์ดิสนีย์ ในปี ค.ศ. 1986 บริษัทก่อตั้งตัวเองในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรมแอนิเมชันอเมริกัน ก่อนจะขยายไปสู่การสร้างภาพยนตร์ คนแสดง และรายการโทรทัศน์สวนสนุก สินค้าและบริการของดิสนีย์ ดิสนีย์แชนแนล เป็นช่องรายการต่างๆของทางดิสนีย์ มียอดสมาชิกในสหรัฐสูงกว่า 90 ล้านราย และยังมีช่องย่อยๆเกือบ 100 ช่องที่ให้การบริการผ่านเคเบิลทีวีทั่วโลก 162 ประเทศ 2. ธุรกิจสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ ไม่ได้ซึ่งสวนสนุกซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหลักบางแห่งจะมีโรงแรมสำหรับพัก โดยสำหรับรีสอร์ทและสวนสนุกที่ทางดิสนีย์จัดตั้ง 3. สตูดิโอหนังธุรกิจของดิสนีย์ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยและรู้จักดี โดยสตูดิโอหลักๆของวอลต์ดิสนีย์ประกอบไปด้วย วอลต์ดิสนีย์พิกเจอร์ มาเวล และลูคัสฟิล์ม 4. ธุรกิจ คอนซูเมอร์ แอนด์ อินเตอร์แอคทีฟ ของวอลต์ดิสนีย์ การขายลิขสิทธิ์ให้ผู้สนใจนำไปทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดลายการ์ตูนของดิสนีย์ ความสำเร็จที่โดดเด่นขององค์กรดิสนีย์ เดอะวอลต์ดิสนีย์คอมพานี ได้สร้างความตกตะลึงให้แก่นักบรรดาลงทุน ด้วยผลประกอบการไตรมาสแรกของปี 2022 ที่ทำรายได้ 7.2 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.3 แสนล้านบาท โดยเพิ่มขึ้น 3.5 พันล้านดอลลาร์ จากผลประกอบการภายในช่วงของปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีการบริการดิสนีย์พลัสที่แข็งแกร่งอย่างมาก ในตอนนี้ผู้สมัครสมาชิกรายเดือนอยู่ที่ 129 ล้านราย และได้ตั้งเป้าไว้ที่ 260 ล้านรายภายในปี 2024 นอกจากนี้บริการสตรีมมิ่งดิสนีย์ยังประสบความสำเร็จในภาพยนตร์ของอย่างเรื่อง Spider-Man No Way Home ที่ทำรายได้ถล่มทลายทั่วโลก แม้ยังจะวนอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด การจัดสวัสดิการที่โดดเด่นขององค์กรดิสนีย์ 1. สิทธิการดูแลสุขภาพรอบด้าน 2. ทุนการศึกษาและหลักสูตรพัฒนาตนเอง 3. แผนดูแลหลังเกษียณ 4. พื้นที่พิเศษสำหรับพนักงานโดยเฉพาะ ซึ่งประกอบไปด้วยทะเลสาบ สระว่ายน้ำ สนามกีฬา และอื่นๆ ถอดบทเรียนนำมาปรับในสำนักงานภาครัฐ ดิสนีย์มีการจัดสรรทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพทั้งการสรรหาและสวัสดิการต่างๆ เพื่อให้ได้บุคคลที่มีคุณภาพเข้ามาทำงาน และให้การบริการต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายจะนำมาสู่ความสำเร็จขององค์กร สำนักงานภาครัฐควรให้ความสำคัญกับการบริการคนในหน่วยงาน มีการบริการที่ดี เพื่อให้พนักงานในหน่วยงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี เมื่อพนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานและการให้บริการต่างๆมากยิ่งขึ้น สรุป ดิสนีย์เป็นบริษัทที่รู้จักกันมาในการทำภาพยนตร์ แต่ยังธุรกิจอื่นที่เป็นของดิสนีย์อีกมากมาย เช่น การออกอากาศ สื่อสตรีมมิ่ง รีสอร์ท สินค้าอุปโภคบริโภค และกลุ่มสวนสนุก 14 แห่ง โดยไตรมาสแรกของปี 2022 ประสบความสำเร็จ ทำรายได้ 7.2 พันล้าน หรือประมาณ 2.3 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีดิสนีย์พลัส โดยมีสมาชิกรายเดือนอยู่ที่ 129 ล้าน นั้นมาจากการที่พนักงานบุคคลในหน่วยงานมีคุณภาพ โดยดิสนีย์มีสวัสดิการเพื่อทำให้พนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี สวัสดิการอย่างเช่น การดูแลสุขภาพรอบด้าน ทุนการศึกษา และหลักสูตรการพัฒนาตัวเอง หน่วยงานรัฐก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับพนักงานบุคคล ควรมีสวัสดิการการดูแลเพื่อให้พนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และจะมีการบริการต่อประชาชนที่ดีตามมา